ขณะนี้ เรา ในจุดที่เรียกกันว่าช่องเขาขาด เขาบอกว่า ภาพหนึ่งคำแทน คำพูดนับพัน ถ้าคลิปวิดีโอเนี่ย แทนคำพูดนับหมื่น แต่ว่า หากได้มา เห็นจริงๆมันจะยิ่งกว่านั้นอีก หลายร้อยหลายพันเท่า เก็บมาเป็น แค่รูป จะน่าเสียใจ ขอเก็บมาเป็นคลิป วิดีโอให้ดูแล้วกันนะครับ มี ช่องทาง นะฮะเดิน เลาะ เป็นทาง สามารถไปจนถึงสุดน้ำสุดแหลม สุดแหลมนี่เลย ซึ่ง เป็นจุด ที่สุดของ เขาเอ่อช่องเขาขาดนะครับทางด้านนี้ แต่ ด้วย วัยวุฒิก็คง ทำได้คือ ภาพสวยๆเสียงคลื่น กระทบ โขดหินริมฝั่ง แสงอาทิตย์ที่สาดกระทบในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆในวันนี้ นะครับ วันนี้พิเศษตรงที่หนึ่งเป็น แทบไม่แย่งยื้ออะไรกับใครมากมายนัก เป็น